ครับ
ขอเข้าเรื่องเลยเนาะ
มา
IG Story คู่กับพี่ไอซ์
ครับ ครับผม
เออ
ทำงานร่วมกันครับผมแล้วก็เป็นรายการเต้นรายการหนึ่งที่ผมไปเป็น partner คู่เต้นให้กับน้องไอซ์ครับผมก็เลยมีโอกาสได้เจอกันบ่อยขึ้นช่วงนี้ครับ
อย่างพอเราลง IG ไปอย่างเงี้ยมันจะมีคนแบบจับตามองว่าเรื่องความสัมพันธ์ของเราอันนี้เราเตรียมตัวมาไหมคะ
คือมันก็มีอ่ะมีคนถามอะไรเงี้ยครับผมว่า เหมือนอยากเอ๊ะอะไรยังไงอะไรเงี้ยนะแต่ว่าเราก็ ตอนที่เราลงเนี่ยเราก็เหมือนติดแฮชแท็กรายการไปด้วยเพราะว่าคือเป็นการเหมือนอ่ะก็พูดตรงๆเหมือนเราอยาก มีเขาเรียกว่ามีส่วนร่วมในการทำงานร่วมกันก็แบบบางทีก็มันจะต้องมีอะไรนิดนึงอะไรเงี้ยครับผม
หลายคนเลยเข้าใจว่าเอ้ยคู่นี้รีแอบ return
เอ้ยมี return อะไรอย่างงี้
ห้ามความคิดใครไม่ได้จริงๆครับผมก็ แล้วแต่ทุกคนจะคิดแต่ว่าคือทั้งหมดทั้งมวลก็คืออยู่ ในการทำงานนะเพราะว่า คืออาจจะพูดเยอะมากไม่ได้อะไรเงี้ยเพราะว่ามันมี เดี๋ยว ก็ไม่รู้ไงว่าน้องคุยกับใครหรือเปล่าหรือว่าอะไรยังไงไปพูดเยอะเดี๋ยวมันเป็นปัญหาสำหรับฝั่งเขาอีกอะไรเงี้ยครับผมก็เลยคิดว่าเอาเท่าที่เหมาะสมดีกว่าก็คือทั้งหมดทั้งมวลมันก็คือเรื่องของการทำงานอะไรเงี้ยครับผม
เหมือนก่อนหน้านี้ไอซ์เขาก็ประกาศแล้วว่าแบบโสดโปรดจีบอะไรอย่างนี้
จริงเหรอ
เออฮะ
ขนาดนั้นเลย เดี๋ยวนี้ขายของกันแบบนี้ใช่ป่ะ ดีดีดีอะไรนะครับ
จริงๆเราแบบเตรียมใจขนาดไหนเพราะว่ามันต้องมีกระแสตามมาอยู่แล้วสำหรับเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ไม่มีเวลาไปจีบใครหรอกครับผมต้องซ้อมคอนเสิร์ต Seven Wonders นะครับผมก็ อยู่ในช่วงเวลาการซ้อมค่อนข้างเยอะเพราะว่าคือ อย่างตะกี้ก็เจอกันครับผมก็ซ้อมด้วยกันอะไรเงี้ยแต่ว่า อยู่ที่ว่าวันไหนเราจะลงหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับผมบางวันน้องก็ถ่ายผมนะอะไรเงี้ยเหมือนกัน
แสดงว่าแฟนๆก็ลุ้นไม่ขึ้นแล้วหรอ
เอาเป็นว่าตอนนี้เป็นเพื่อนร่วมงานที่ดีนะครับผมแล้วก็เป็นพี่น้องที่ดีก็เรายังมีการแบบ มีการพูดคุยกันอยู่เรื่อยๆอะไรเงี้ยครับผมปรึกษาเรื่องงานอะไรเงี้ยส่วนใหญ่ครับ
จริงๆมันจะทำให้เราย้อนกลับไปถึงก่อนหน้านี้ที่พี่ฮั่นบอกว่าแบบไม่อยากให้ถามถึงเรื่องไอแล้วแต่พอต้องกลับมาร่วมงานกันอีกอะไรเงี้ยมันจะกลับมาเป็นประเด็นอีก
คือตอนนั้นที่ตอบว่าไม่อยากตอบเรื่องของน้องไอซ์แล้วเพราะว่า ในช่วงนั้นน่ะจริงๆมันค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าไงสถานการณ์มันค่อนข้างที่จะรุนแรง เหมือนมีทั้งฝั่งเราแล้วก็มีทั้งฝั่งเขาที่แฟนคลับโจมตีกันเองอะไรเงี้ยครับผมก็เลยไม่อยากพูดเยอะนะครับผมแล้วก็บวกกับ เขาอาจจะมีคนคุยด้วยหรือเปล่านี้เราก็ไม่ทราบนะครับไม่ขอตอบแต่ว่าในช่วงนี้ มันเป็นในเรื่องของการทำงานแล้วก็ผมเชื่อว่าทุกคนโตแล้วแล้วก็มีเหตุผลมากพอที่จะเข้าใจได้ว่าอะไรเป็นอะไร
เรายืนยันว่าเราบริสุทธิ์ใจแน่นอนกับการกลับมาร่วมงานกันครั้งนี้เนาะ
บริสุทธิ์ใจครับ โอ้ย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ย้ำอีกที บริสุทธิ์ใจ
3 2 1 บริสุทธิ์ใจครับ
อ่ะ
ขนาดพูดคำว่าบริสุทธิ์ยังพูดผิดอ่ะ โอ้ตาย ครับผม
แต่ว่าตอนนี้สถานะของเราก็คือโสด
โสดโปรจีบไหมอ่ะ
ครับผมปกติ
โสดจริงไหมขายไหมขาย
ไม่ขายของทางนี้ครับโอ้โทษครับ
ไม่ขายเนาะไม่ขายไม่ขายโอเคเรา happy กับชีวิตโสดอยู่ตอนนี้เนาะ
ไม่ขายของทางนี้ครับ ก็ไปเรื่อยๆครับผมก็อยู่ที่ว่า มันจะมาเมื่อไหร่อะไรยังไงมันก็ไม่สามารถไป fix ได้นะก็ถ้ามีก็โอเค ครับผม
แต่ระดับนี้ท่านต้องมีคนคุยบ้างแหละ
ก็มีบ้างครับอาจจะมีบ้างมาไป มาอยู่สักนานหน่อยแล้วก็ไปอะไรเงี้ยครับผมแต่ก็ยังเป็นคนคุยอะไรเงี้ยครับผม
โอเคค่ะขอบคุณค่ะพี่ฮั่น
ขอบคุณครับ